สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็ขับรถผ่านมาทางนี้ และพี่ก็เพิ่งเห็นนี่ค่ะทุกคนเราหันไปดูกันเลยค่ะว่าอะไรค่ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นอะไรไหมคะแดงๆนั่นน่ะค่ะทุกคน นี่แสดงว่าไอเขายังไม่ทันออกดอกหมดนะคะทุกคนหรือว่าพี่คาดเดาผิดเนาะพี่ว่าแล้งเกินนะคะทุกคนแล้วก็พี่คิดว่าคงปีนี้คงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะคะนี่คือฝิ่นค่ะทุกคน นี่คือฝิ่นนาค่ะทุกคนโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้เห็นค่ะทุกคน นี่ค่ะ แดงเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็กำลังตูมๆนะคะทุกคนนี่ที่ว่าเขามีหนามนะเอ้ยไม่ใช่หนามค่ะ เอฟ ซี ไม่ใช่หนามค่ะแต่เป็นเหมือนขนๆนะคะทุกคนนี่ยังแตกอีกเยอะค่ะทุกคนนี่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพี่จะพอถึงเวลาที่แตกเต็มๆนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาถ่าย ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นอีกนะคะนี่ตามข้างๆนี่เต็มไปหมดเลยค่ะแม้พี่คิดว่า พี่คิดว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้ว นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้โหแสดงว่ายังซ่อนอยู่ในต้นข้าวนี่เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน นี่คอยดูนะถึงเวลานั้นแตกน่ะแต่ก็ไม่แน่นะไอ้พวกที่มันบานนี่มันก็อาจจะร่วงไปเนาะทุกคนแต่ว่าดอกที่ตูมๆนี่ก็เอ้ยยังไม่ทันบานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะพี่คิดว่าเขาจะต้องแตกเยอะกว่านี้อีกแน่เลยเพราะว่าไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ก็ก็จะก็จะร่วงโรยลงไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะพี่ไม่คิดว่าจะได้เห็นขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีทาง ที่เราจะเข้าไปได้นะคะก็ไม่กล้าที่จะเดินไปเหยียบต้นข้าวเขาเนาะทุกคนเพราะว่าตรงข้างๆนี้มันไม่มีดอกค่ะทุกคนมันมีแต่กลางๆนู่นค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมารออัพอัพพวกนี้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันยังไม่ทันบานค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอให้บานก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะมาอัพให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี โอ้โหพี่ไม่คิดว่าพี่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะคะพี่คิดว่าปีนี้พี่คงจะไม่ได้เห็นแล้วค่ะแสดงว่าเขายังไม่ทันขึ้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ แสดงว่าเขาขึ้นหลังต้นข้าวค่ะทุกคน นี่คือต้นรุกนะคะทุกคน ต้นรุกก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะที่พี่ แต่พี่ว่าพี่ถ่าย พี่ถ่ายให้ดูแล้วหรือเปล่าวะต้นเนี้ย คิดว่าพี่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ต้นรุกเนี่ยนะคะ ทุกคนแต่เราสามารถที่จะเอาไปใส่แจกันได้นะคะ เพราะว่า เขาจะไม่ร่วงค่ะ ถ้าเราเก็บตอนนี้เขาจะไม่ร่วงและเขาก็จะอยู่เป็นเหมือนกับเป็นสีไอ้ทองเนาะ สีทองนี่ค่ะ แต่สิ่งที่เราที่พี่จะให้เห็นนี่ค่ะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยอยากจะลุยไปจังเลย แต่ว่านี่ต้องรอพวกนี้ข้างๆนี้เนาะทุกคนต้องรอพวกนี้ให้มันแตกก่อนนะคะ แล้วพี่ก็จะมาอัพให้ทุกคนได้เห็นอีกค่ะว่า แล้วก็อยู่ใกล้ๆเนาะแล้วเราก็เข้าไปโอ้โหอากาศร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนจนหน้าไหม้หมดเลยค่ะทุกคน ไม่อยากจะดูหน้าเจ้าของเลย โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อดอกไม้เดนมาร์กนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะทุกคน ที่กำลังจะบานนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย